สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card นะคะ กับคำถามว่าอยากไปทำงานต่างประเทศจะมีโอกาสบ้างไหมค่ะ กติกาค่ะมีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กองค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 หรือกองที่ 3 ตั้งสมาธิและเลือกมา 1 กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ คุณได้ไพ่ Nine of Wands ค่ะ Page of Pentacles และใบสุดท้ายนะคะเป็น The Lover ค่ะ ลูกตาลมองว่านะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 คุณมีโอกาสที่จะไปเดินทางต่างประเทศได้นะคะ ขอให้คุณนะคะ action เท่านั้นเองนะคะ การไปของคุณนะคะ คุณเองอาจจะยังเป็นเด็กน้อยอยู่นะคะ แต่ว่าคุณจะเจอกับคนรักหรือว่าคนที่มาช่วยเหลือ support คุณนะคะ คุณมีโอกาสที่จะมีกัลยาณมิตรที่ช่วยเหลือคุณจนคุณประสบความสำเร็จได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ คุณได้ไพ่นะคะ Page of Wands นะคะ The World และใบสุดท้ายค่ะเป็น Temperance ค่ะ ลูกตาลมองว่าคุณกำลังมองหาโอกาสนะคะ และโอกาสของคุณมาจากศักยภาพกับการทำงานของตัวเองค่ะ คุณอาจจะไปเริ่มต้นในตำแหน่งเล็กๆก่อนนะคะ แต่ The World แล้วก็ Temperance ค่ะ การไปครั้งนี้ค่ะ จะนำพาซึ่งความสุขนะคะนำพาชีวิตดีๆให้กับคุณค่ะทำให้คุณมีการก้าวหน้าได้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ คุณได้ไพ่ Ten of Swords ค่ะ Queen of Wands King of Cups และใบสุดท้ายค่ะ เป็น Happy Squirrel นะคะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ ประเทศที่คุณเลือกค่ะ คุณอาจจะไม่ได้ไปนะคะ Ten of Swords บ่งบอกว่าโปรเจกต์เนินๆอาจจะจบไปค่ะ แต่ถ้าคุณอยากไปจริงๆค่ะ Queen of Wands ขึ้นมานะคะ King of Cups แล้วก็ Happy Squirrel ขึ้นมาเนี่ยบ่งบอกว่าถ้าคุณเปลี่ยนประเทศหรือวางแผนดีๆนะคะ คุณอาจจะต้องมีการเตรียมตัวมากขึ้นนะคะ ถ้าจะไปในช่วงเวลานี้อาจจะยังไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนสถานที่นะคะ หรือว่าปรับเปลี่ยน strategy ในการวางแผนไปทำงานนะคะ คุณจะมีโอกาสไปได้ค่ะ แล้วก็ไปได้ดีด้วยนะคะ บางคนเนี่ยสมมุติอยากไปที่อเมริกาเนาะ แต่ว่าพอถึงเวลาแล้วค่ะ เราอาจจะเลือกเปลี่ยนสถานที่เป็นออสเตรเลีย หรือว่าเป็นเกาหลีอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีโอกาสได้ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ค่ะ คิดว่าจะไปไหนเนี่ยเตรียมตัวให้ดีเลยนะคะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกัน กดหัวใจ กดติดตามลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไรค่ะ เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ